หลักการสำคัญในการทำประกันทุกชนิดนะคะ นั่นคือการมีส่วนได้เสีย ซึ่งทำให้กรมธรรม์มีความสมบูรณ์ตามกฎหมาย หากขาดส่วนได้เสีย กรมธรรม์นั้นอาจเป็นโมฆะและความคุ้มครองจะไม่เกิดขึ้น การมีส่วนได้เสียแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะได้แก่ ข้อ หนึ่ง ต้องมีสิทธิและหน้าที่ต่อกันตามกฎหมาย เช่น สามีภรรยาก็ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วางหลักว่า คู่สมรสต้องอยู่กินกันฉันคู่สมรส คู่สมรสต้องช่วยเหลือเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตน สอง ต้องมีส่วนได้เสียทางธรรมจรรยา หมายถึงการทำประกันให้กับบุคคลที่เคยดูแลซึ่งกันและกันมา แบบนี้ก็จะเท่ากับว่ามีเหตุผูกพันตามสมควรค่ะ เช่น ยายหลานที่เคยเลี้ยงดูกันมาเป็นต้น สาม มีส่วนได้เสียทางสัญญา เช่นนายจ้างทำประกันให้ลูกจ้าง หรือเจ้าหนี้ทำประกันให้ลูกหนี้ เพื่อใช้เป็นหลักประกันหนี้ค่ะ แต่หากทำประกันให้บุคคลอื่น โดยระบุให้แฟนเป็นผู้รับผลประโยชน์ โดยที่เรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรส แบบนี้ก็จะต้องแสดงหลักฐานความสัมพันธ์ค่ะ อย่างเช่น บัญชีที่เปิดร่วมกัน หรือมีชื่อในอสังหาริมทรัพย์ร่วมกัน เพื่อให้บริษัทประกันพิจารณาความสัมพันธ์ตามดุลยพินิจค่ะ ดังนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำประกันชีวิตให้ใครก็ได้ โดยที่ระบุว่าตัวเราเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะ เพราะอาจส่งผลให้กรมธรรม์เป็นโมฆะ และหากเรามีเจตนาทุจริตก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ค่ะ